วงการ Boy Love Girl Love ก็เติบโตขึ้นไปอีก step แบบหลาย ๆ เท่าเลยแหละ
ค่ะ
มีทั้งผู้ผลิตใหม่ ๆ มีน้อง ๆนักแสดงใหม่
อ่า
ๆ ที่เข้ามาเติมตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
พี่ว่ามันทำให้ตลาดมันคึกคัก มันทำให้ทุกคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องพัฒนางานตัวเอง
สิ่งเหล่านี้ค่ะมันทำให้เราเห็นภาพว่าวันนี้แบบ อุตสาหกรรมนี้มันกำลังแบบเติบโตและได้รับการยอมรับที่เป็นวงกว้างที่เป็นแมสมากขึ้น
ใช่ครับ คำว่า soft power วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันมากนะ แต่นี่ก็คือ power หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของ
อันนี้เลยเ
ของ
วงการบันเทิงไทย
รื่องจริงเรื่องจริง
ของวงการบันเทิงไทยตอนนี้เลย
ใช่ครับ
พี่ชอสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ อันนี้ถามถึงวงการ Boy Love Girl Love ตอนเนี้ยพี่เอสพี่ฉอดหลังจากเราผ่านมาแบบสักพักหนึ่งเนาะทุกวันนี้เราจับทางการตลาดของเส้นทางนี้ได้แบบ เต็มที่เลยยังคะพี่ฉอดพี่เอสค่ะ
เป็นคำถามที่ดูแบบว่า <laughs> พี่
เอา จริงๆเราก็น้องใหม่นะ
ก็ยังใหม่ก็ยังไม่รู้นะพี่ว่า
เออ
ค่ะ
มันก็ยังใหม่แหละครับ คือโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันเนาะ
ค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับไปแบบ 2-3 ปีที่แล้ว พี่ว่า วงการ Boy Love Girl Love ก็เติบโตขึ้นไปอีก step แบบหลาย ๆ เท่าเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีทั้งผู้ผลิตใหม่ ๆ มีน้อง ๆ นักแสดงใหม่ ๆ ที่เข้ามาเติมตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
พี่ว่ามันทำให้ตลาดมันคึกคัก เมื่อตลาดมันคึกคักอ่ะ
อืม
มันทำให้ทุกคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องพัฒนางานตัวเอง พี่ว่ามันทำให้อุตสาหกรรมอ่ะมันขับไปข้างหน้ามันขับเคลื่อนไป
อืม
คือสิ่งที่น่าดีใจที่สุดอะค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ความ boy love หรือ girl love นั้นมันเป็น niche market เป็นแบบเฉพาะกลุ่ม
ครับ
แต่วันนี้เราจะเห็นภาพอันหนึ่งก็คือการได้รับการยอมรับ นะคะจากแบบอะไรหลาย ๆ อย่างเป็นวงกว้างมาก ทุกวันนี้ก็ผลิตภัณฑ์สินค้าต่าง ๆ หรือแม้แต่อย่างวันนี้ซีเกมก็ยังแบบว่าใช้เด็กๆ
แดง Girl Love Boy Love
ที่เป็น boy love นะคะไปเป็นแบบ Friend of ซีเกมอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันทำให้เราเห็นภาพว่าวันนี้แบบ อุตสาหกรรมนี้มันกำลังแบบเติบโตและได้รับการยอมรับที่เป็นวงกว้างที่เป็นแมสมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ
พวกเราก็ ในความเป็นเชน
อืม
ที่เราก็ทำหน้าที่ทำงานในเรื่องของแบบซีรีส์ละครหรือแบบเป็นเราบอกเราเป็น content creator ในการผลิต
ค่ะ
งานที่หลากหลายอะ การได้เข้ามา ทำงาน ในวงการวายหรือยูริก็ถือว่าเป็นแบบก้าวใหม่ของพวกเราเหมือนกันไม่ถามว่า
อืม
อืม
เราเพิ่งทำมา 3-4 เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็สนุก
แต่เป็น 3-4เรื่องที่เข้มข้นมาก
<laughs> ก็สนุกก็เรียกว่าเรามีทิศทางชัดเจนแล้วกันค่ะว่า
เออ
เราอยากทำให้ซีรีส์ที่เป็น Boy Love Girl Love ของเรานั้นไปในทิศทางแบบไหนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราน่าจะสร้างภาพให้เห็นภาพชัดเจนได้
ครับ
อืม
พี่ชอบการแข่งขันนะ หมายถึงว่ามันทำให้ เราตื่นตัวแล้วเราไม่หยุดนิ่ง คนทำงานทุกคนก็ต้องพัฒนางานของตัวเอง
ค่ะ
แม้กระทั่งนักแสดงก็ต้องพัฒนาตัวเอง เพราะว่าสมมุติว่าเราทำตรงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ในทุกๆปีก็จะมีน้องๆนักแสดงหน้าใหม่เข้ามาเพราะนั้นทุกคนมันต้องแบบ
อืม
up level develop ตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ พี่ว่ามันเป็นผลดี ถ้าเรามองให้มันเป็นผลดีมันดีนะ
อืม
อืม
แล้วยิ่งเคมีเวลาเราเลือก
ครับ
คนก็จะมองว่าเฮ้ยพี่ฉอดพี่เอกก็มองขาด ในการชูดแบบว่านักแสดงไม่ว่าจะเป็นบอย <laughs> เขามาเองอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีก็ฟุก <laughs> ไม่หรอกครับคือบางของบางอย่างบางทีมันก็
เออ ค่ะ
ถ้าในความเป็นจริงจากประสบการณ์ที่ทำงานนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้หรอกครับแต่เรา
ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ใช่มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรือแบบ
อืม
เราสามารถแบบเห็นปุ๊บแล้วรู้ปั๊บเลยมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
แต่ว่าของบางอย่างมันก็คือต้องสร้าง ไปพร้อมๆกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างน้อยมันต้องมีสารตั้งต้นที่ดี
อืม อืม
เช่นสมมุติคนทำงานที่จะเป็นแบบ partner กันได้ อย่างน้อยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถแบบคลิกกันได้
อืม
พูดคุยกันได้ เป็นเพื่อนกัน
อ่า
ชอบอะไรคล้ายๆกัน
หลังกล้องนอกจอ
ใช่
หรือบางคู่ก็อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
อ่า
แต่สามารถทำงานร่วมกันได้
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันแล้วแต่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าด้วยแต่พอมันทำงานไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเราจะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้น
อืม อืม เวลาเรื่องอะอย่างน้องสองคนเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ชูดมายังไงคะ
รีบๆไปเลย
เออลิลลี่เบลเล่
ถ้าลิลลี่เบลเล่จริงๆต้องบอกว่าทั้งลิลลี่แล้วก็เบลเล่เนี่ยอยู่กับเรามานานแล้ว
อืม อืม อืม
อยู่มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำงานในลักษณะงานปกติอะครับอย่างลิลลี่เนี่ยมีผลงานไม่ว่าจะเป็นแบบภาพยนตร์จะค่อนข้างเยอะมากซีรีส์อะไรเงี้ยก็เล่นไปทุกค่ายที่แบบว่าจ้างอะไรเงี้ยครับส่วนเบลเล่เนี่ยก็ค่อนข้างใหม่แต่ก็เริ่มมีประสบการณ์ที่แบบ
อืม อ่า
จริงๆเข้ามาเริ่มต้นก็เล่น Club Friday เล่น
ค่ะ
นักแสดงจะต้องเล่นไปตามวัย
อืม
ตอนนั้นเขาอายุแบบ10กว่าขวบเองอะค่ะก็มาใหม่ๆก็แบบ15
อืม
16 อะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเล่นบทเล็กๆเป็นนักศึกษาเป็นอะไรเงี้ยจนเริ่มตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วเริ่มแบบ
อ่า
ความพร้อมวุฒิภาวะความเข้าใจโลกสำหรับนักแสดงมันสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเริ่มโตตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เหมาะกับช่วงตลาดที่เป็น girl love นี่แหละตอนทำ Harmony Secret มันก็มีบท
อืม
ของจีกับแยมที่เราว่าเออคู่เนี้ยน่าสนใจ
อืมอืม อืม
แล้วก็สามารถ
มีได้
มาแพ็คเป็นคู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองแบบ
อ่า
ทำ cast กันดูแล้วพี่ว่ามันเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักดี
อ่า มีแบบมวลบางอย่างเนาะที่ทำให้
ใช่ใช่
มีมวลบางอย่าง
คนดูอาจจะอินได้อ่า
มีความพอดีอะไรบางอย่าง
หรือจริงๆ character ของคู่เขาก็น่ารักดีนะคนนึงตัวสูงคนนึงตัวเล็ก
แล้วมันต่างกันอย่างนี้เลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> ใช่
คือคิดว่ามันก็เป็นถ้าเรามองเป็นการตลาดก็เป็นน้องก็เป็นคู่ที่แตกต่าง
ภาพจำเกิดภาพ
อ่า
เป็นภาพจำ
เออเป็นภาพจำ
จำ
ที่แบบแตกต่างไปจากคู่อื่นๆด้วยอะไร
ค่ะ
อย่าง fitting วันนี้นี่คือตั้งใจไหมคะ ว่าเป็นตัวคนหนึ่งลิลลี่คือสูงอยู่แล้วแต่ใส่ส้นสูงเข้าไปอีกพี่ฉอด
ด้วย character ของตัวละครด้วยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า ตัววินเขาก็เป็นแบบซุปตาร์เขาก็มีความแบบ
อืม
smart ในส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าทุกคนก็ไปแค่
อืม
เดินตาม character ของตัวเองส่วนไอ้ตัววันหนึ่งวันนี้มันยังไม่ได้ซุปตาร์ไงแค่อยากจะเป็นเพราะนั้นเนี่ยไอการใส่รองเท้าแบบพื้นแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยการแต่งตัวที่มันอาจจะค่อนข้างแบบมีแฟชั่นที่แบบ
อ่า อ่า
ผิดแผกไปจากคนอื่นจนคนธรรมดาบอกว่าอันเนี้ยผิดปกติแต่สำหรับวันหนึ่งมันคือสวย
อืม อ่า เออ
<laughs> นี่คือสวยแล้ว
เออ
คนเราถ้าไม่สวยอ่ะ
อ่า
ไม่มั่นใจว่าสวยอ่ะไม่กล้าเดินออกจากบ้านหรอก
ไม่กล้าใส่อ่า
ใช่ไหมวันหนึ่งมันเป็นผู้หญิงแบบนั้น
อืมอันนี้คือการตีความจากในเรื่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยทำให้วันหนึ่งกลายเป็นคนที่แบบ outstanding
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่า outstanding ในมุมที่แบบเก่งมีความสามารถมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
มี outstanding อย่างเดียว
อ่า
มีความตั้งใจคนหนึ่งบอกว่าวันนี้ตั้งใจไหมเต็มร้อยค่ะวันหนึ่งบอกว่าเต็มพันค่ะ
อ่า อ่า อย่างซีรีส์เวอร์ชันนี้
ค่ะ
ของคราวที่แล้วอะของ10 กว่าปีที่แล้วมันโด่งดังจนส่งออกจริงๆ
ครับ
ใช
เราคาดหวังไหม่คะว่า girl love ของเวอร์ชันนี้มันจะ ส่งออก
อืม
ได้แบบ
อืม <laughs> แหมพูดซะคาดหวังเลย ก็จริงๆต้องบอกงี้ครับตอนที่ประมาณสัก10นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทำเวอร์ชันแรก
ค่ะ ค่ะ
I Wanna Be Supstar อะไรเงี้ย พี่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ26 EP
อืม
ตอน EP ที่25ตอนนั้นมันเหมือนแบบเอาจริงๆนะครับตลาดโลกมันยังไม่ได้สื่อถึงกันหรือแบบ connect กันแบบทุกวันนี้ที่ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยหรือที่เมืองจีนแล้วเราจะรับรู้
อืม ค่ะ
พี่อะมารู้ว่าณตอนนั้นก็น่าจะเป็นแบบเทรนด์แบบพวกหวยป๋อมั้งครับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในโซเชียลมีเดียของทางนู้นที่พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้
อ่าอ่า ค่ะ
I Wanna Be Supstar เวอร์ชันที่เป็นแบบ ดีเจพุทธกับยิปโซไปขึ้นเป็นอันดับ2อยู่ที่จีน
อืม
เอาตรงๆตอนนั้นพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามัน
เรายังตกใจกันเลยเรายังงงๆกันเล่ย
พี ก็ยังไม่รู้ว่า มันใหญ่ขนาดไหนใน community นั้นหรือตลาดนั้นที่เขาพูดถึงมันอาจจะเป็น
ค่ะ
วันนั้นนะหมายว่าอาจจะเป็นแบบเพจหนึ่งที่พูดถึงเราหรือเปล่าเราไม่ได้คิดว่าอาจจะเป็นแบบ
อืม ค่ะ
สื่อที่เป็นแบบสื่อที่มีอิทธิพลมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จน EP สุดท้ายอีก week หนึ่ง ก็ขึ้นหนึ่ง
อืม
มันก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ย พุทธเองก็ดีเจพุทธอะครับก็เริ่มได้รับโอกาสที่ไปทำงานที่ประเทศจีน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือจุดเริ่มต้นมากกว่าแล้วก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งอะครับของไทยที่ไปโด่งดังอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็เลยทำให้นักแสดงไทยหลายๆคนอย่างเงี้ยครับ
อืม ได้ส่งออกไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมซึ่งตอนนี้ตลาด girl love boy love คนก็มองว่ามันจะเป็นแบบนั้นเนี่ย
ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่ม
เออ
target ที่ดู Boy Love Girl Love ไทยพี่ว่าตลาดของคนจีนน่ะ
อ่า
ใหญ่มากๆแล้วก็สังเกตได้จากแบบแฟนคลับของน้องๆเอง
ค่ะ ที่กดบัตรเข้ามาดู
ส่วนใหญ่คือคนจีนจริงๆ
ค่ะแต่ใน
อืม
ครับ
ขณะเดียวกันนั้นก็ดูเหมือนว่าวันนี้แฟนคลับของ Boy Love Girl Love อะค่ะแบบแพร่กระจายไป
แพร่กระจาย
ไปทั่ว
ทั่วโลกเนาะเพราะอย่างค่ะอย่างล่าสุดที่เราไปแฟนมีตกันเม็กซิโก
ยุโรปก็มา
ก็ไปที่เม็กซิโก
บราซิล
อ่า
หรือตอนนี้ที่มีการติดต่องานน้องๆเข้ามา
ก็ไปยุโรปอเมริกา
อิตาลีอเมริกายุโรปอะไรก็มีเพราะฉะนั้นแปลว่า กำลังแบบเผยแพร่ออกไปไม่ได้เป็นแค่แบบจีนอย่างเดียวแล้ว
ส่งออก
ใช่ครับ
ตอนนี้
คือจริงๆแล้วพี่ว่าแบบตอนเนี้ยอิทธิพลของซีรีส์
อ่า
Boy Love Girl Love อ่ะมันไปทุกแบบว่าสาขาอาชีพทุกวงการและวงการแฟชั่นนี่แบบจะเห็นมากว่าโดดเด่นมากในช่วงนี้ก็จะเห็นว่านักแสดง
อืม
Boy Love Girl Love ไทยอะครับได้รับโอกาสไปร่วมงานใหญ่ๆแบบทั่วโลกเลย
แฟชั่นวีคหรือใดๆ
ใช่โดยเฉพาะพวกงานแบบ fashion week อย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ที่แบบ จะเห็นตามหน้าสื่อก็คือเฮ้ยนักแสดงไทยมีมูลค่าทางสื่อแบบมหาศาลมาก
เพิ่มขึ้นแบบ
ซึ่งพี่ว่ามันเป็นผลดีนะครับ
อืม
มันเป็นผลดีแล้วก็เอาจริงๆคำว่าซอฟต์พาวเวอร์วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันมากนะแต่นี่ก็คือ
อ่า
power หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ของ
อันนี้เลยเ
ของ
วงการ
รื่อง
วงการ
บันเทิงไทย
จริงเรื่องจริง
ของวงการบันเทิงไทยตอนนี้เลย
ค่ะใช่
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นทิศทางที่ดีเนาะพี่ฉอดพี่เอส
ครับ
ใช่ค่ะ
หมายความว่ามันทำให้เส้นทางของบันเทิงไทยมันไปต่อได้
แล้วบังเอิญนะวันนี้ต้องยอมรับความจริงกันว่า
อืม
อุตสาหกรรมบันเทิงที่เป็นละครเป็นซีรีส์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่แบบ หลายๆบอกว่าเป็นขาลงอะนะคะเพราะว่าก็มีการผลิตงานน้อยลงโดยสภาพเศรษฐกิจหรือโดยอะไรต่างๆแต่ก็ดูเหมือนกับว่าอุตสาหกรรมของ
อืม Boy Love Girl Love
Boy Love Girl Love อะ
กำลังมา
มาช่วยทำให้แบบทุกอย่างมันยังคึกคักอยู่คือ
อย่างน้อยพี่ว่าในเชิงของคนทำงานที่เป็นเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังทุกอย่างหรือคนที่เป็นแบบว่าซัพพลายเออร์อุควิปเมนต์ต่างๆงานไม่เคยขาดเลยนะครับ
อืมหมายถึงที่ผลิตซี
งาน
เขาก็ยังมีงานทำกันอยู่
รีส์
ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้ผู้จัดต่างๆก็เปลี่ยนเข็มมาจัด Boy Love Girl Love กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับวงการเรา
ครับ ใช่ครับหรือแม้กระทั่งนักแสดงอะครับที่เป็นนักแสดงแบบ
เมน
ปกติ
ใช่
ก็สามารถมาร่วมงานในตลาดที่เป็นแบบ Boy Love Girl Love มันเปิดกว้างไปหมดแล้วครับพี่ว่าวันนี้มันทุกอย่าง
Boy Love Girl Love ได้
มันหลอมรวมกันแล้วแหละอืม
อืม แต่ที่สำคัญคือคนมองว่าเด็กที่จะมารับบทเป็นนักแสดงนำของ Girl Love Girl Love หรือ Boy Love เองก็ตามเขาจะต้องมีความสามารถที่มันมากกว่าการแสดงเช่นร้องเพลงได้พูดภาษาอังกฤษดี
ค่ะ
ใช่
หรือพูดภาษาที่สามดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
มันแอบ
ใช่มันแอบกดดันตัวเด็กตัวน้องอยู่
มัน
<laughs>
มันแอบไม่ได้เป็น
ไหมเพราะเขาต้องส่งออก
พี่ไม่อยากใช้คำว่าอุ้ยนักแสดง Boy Love Girl Love มันทำให้ยกระดับ
อ่า
ความเป็นนักแสดงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นตลาดที่เผอิญว่าต้องใช้ skill
อืม
หลายๆอย่าง
ได้
ในแง่ของ Girl Love Boy Love เองอ่ะ นอกจากการแสดงที่หน้าจอแล้วอะครับหลังบ้านละ
ค่ะ
เมื่อตัวตนของเขาในชีวิตจริงมันมีการทำงานในลักษณะที่จะต้องแบบ
เออ
เออ
active
ต้อง active ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
พี่ว่าวันนี้ใครๆเวลาเราปลื้มใครเราก็อยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นลักษณะงานหนึ่งที่นักแสดงทุกๆคนในวันนี้ควรจะต้องทำที่จะต้อง active หรือมีการปฏิสัมพันธ์การดูแล
อืม อืม
take care พี่มองว่าถ้าเราใช้คำว่า service ก็ได้อะอย่างที่เขาว่าอ่ะ
อ่า
service แฟนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกนะเพราะว่า เขาได้รับการ support
อืม จากแฟน
จุดเริ่มต้นคือแฟนคลับ support พวกเขา เพราะฉะนั้นการที่เขาจะแบบ take care พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ น่ารัก
ๆอืม
ใน community ของนี้สิ่งเนี้ยสิ่งเหล่านี้อยู่ที่ทำงานกันอยู่นะครับ
ในขณะที่ซีรีส์ประสบความสำเร็จนะคะ เราก็จะมีโอกาสที่แบบว่าแฟนเพลงแฟนคลับทั้งหลายก็อยากจะได้เจอ
อืม
มันก็ถึงเป็นการพัฒนาว่าร้องเพลงได้เต้นได้โชว์ทำโชว์ได้ไปงาน
ใช่
fan meet ได้
ได้
ใช่ก็เลยแบบ
พอไปต่างประเทศ
สื่อสารได้อีก
ก็เลยไป fan meet เจอกับ inter fan ทั่วโลกอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันกำลังแบบคึกคักทุกอย่างมันกำลังแบบสนุกสนานและที่สำคัญต้องเห็นว่าเป็นโอกาสมากๆเลยของนักแสดงใหม่ๆอะค่ะที่จะแบบก้าวเข้ามาในวงการ
อ่า
ใช่
ได้ก็จากแบบการแสดงซีรีส์ Boy Love Girl Love ก็มีเยอะเลยทุกวันนี้แบบน้องน้องใหม่เต็มไปหมดเลยวงการ
เต็มไปหมดเลยค่ะจำไม่
ค่ะ
ใช่
หวัดไม่ไหวแล้ว
มันก็เลยสร้างโอกาสอะไรหลายๆอย่างให้วงการบันเทิงด้วย
ซึ่งเด็กสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็คือเขามีความพร้อมและมีความสามารถอยู่แล้วอะอย่างเช่นในเรื่องของภาษาเนอะเด็กยุคนี้ทั้งภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แบบ
อืม
บางคน
ได้อยู่แล้ว
ได้จีนได้ญี่ปุ่นได้เกาหลีอะไรเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เอาจริงๆมันมีผลจริงๆนะครับแม้กระทั่งแบบพวกพี่ซึ่งเป็นคนคัดเลือกเงี้ยเราจะเลือกน้องๆเข้ามาเราก็คงต้องดูแหละว่าเขามี skill พื้นฐานอะไรอยู่บ้าง
อืม
ในการที่เราจะมาทำงานร่วมกันเพราะว่า
เพราะวันนี้มันไม่แยกละนักแสดงไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวละ
อืม
ใช่ใช่
ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน
ก็ถ้ามี skill พิเศษก็อาจจะได้รับการพิจารณา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอเคก็เชนปีหน้านะคะหลายเรื่องเลย
เยอะมากค่ะ
วันนี้เปิดเรื่องเดียวก่อน
วันนี้เปิดเรื่องเดียวก่อนโอเคแล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
ก็
ปีหน้ายังมีอีกหลายเรื่องค่ะแล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่
หลังนั้น เยอะ
อืม
อุ๊ย
อีกเยอะเลยทีเดียว
อีกเยอะเลย
อีกเยอะเลย
ใช่ที่จะค่อยๆเปิดมาในปีหน้าค่ะ
โอเคลูกชายลูกสาว
ครับ
ลูกชายลูกสาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวมถึง
เต็ม
นักแสดงที่เป็นลูกชายลูกสาวที่แบบประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะมีงานต่อยอดในปีหน้าอีกด้วยค่ะก็ต้องรอดูกัน